วันนี้ นี่น้องวันนี้นะคะก็จะมา ให้ดูชั้นเก็บสกุชชี่นะคะ
วันนี้น้องดีจะมาทำอะไรคะ พูดดังๆเลยค่ะ
จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ
จะมารีวิวชั้นเก็บสกุชี่ EP อะไรคะ
EP
EP ที่2ใช่ไหมคะ
2 ค่ะ
ค่ะไหนคะ อยู่ตรงไหนคะสกุชี่
อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ นี่ไงค่ะสกุชี่ ตรงไหนสกุชี่ของน้องงูดิบ บ้างคะ
ตรง
หยิบขึ้นมาเลยค่ะ
นี้
แล้วก็ตัวไหนอีกตัวหนึ่งคะไหนน้องเดี๋ยวน้องหนูดีบีบให้ดูอีกน้องดีบีบ
สโลมา
ค่ะ แล้วไหนอีกตัวหนึ่งคะ
ตัวนึงก็เป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ของพี่ค่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของน้องหนูดีนะ
อันนี้นะคะก็เป็นของน้องใบบุญนะ
อันนี้ของพี่ ตัวหนึ่งค่ะอยู่แถวๆนี้แหละค่ะอันไหนคะอันไหนคะอยู่แถวนี้
อันนี้ค่ะ
นี่นะคะเป็นเดนคิตตี้ สโลมาก ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวเก็บสกุชชี่กับเราค่ะ นี่นะคะเอาวางไว้ก่อน นี่นะคะเราจัดแบบใหม่แล้วนะคะนี่นะเราจะจัดเป็นแบบนี้แล้วนะคะนี่ อันนี้ของน้องใบบุญนะคะนี่
<laughs> น้องมีบุญสโลนะคะ
นี่เลย แล้วก็จะมีเป็นแยมโรค่ะแยมโร
ยำลงตัวนี้นะ
น้องหนูดี
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยำโลนะคะสโลนะคะ
สโลมาก ค่ะนี่นะคะจะเป็นพวกมินินะคะ ข้างล่างนะคะจะเป็นสกุชี่ homemade ใช่ไหมคะน้องหนูดีไหนเอาออกมาบีบอันหนึ่งซิหนูดีจะเอาไหนลงมาบีบโอ้ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็เป็นขนมปังนะคะ
ปังอะไร ขนมปังอะไรคะ
ขนมปังรูปสี่เหลี่ยมค่ะ
แผ่น ขนมปังอะไรคะ
ขนมปังแผ่นค่ะ
พูดดังๆค่ะ
ขนมปังแผ่นนะคะ
ค่ะไหนลองบีบสิคะผงมันอาจจะออกมาเยอะหน่อยนะคะ ดูๆค่ะไม่ค่อยสโลว์
นี่ค่ะสรุป
ค่ะนี่นะคะข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นอะไรคะน้องวดี
เป็นขนมปัง
ไม่ใช่ดิข้างล่างนี้เนี่ย
ข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจ
ไหนออกมาให้ดูหน่อยอันนึง
ไอศครีมนะคะ
ออกมาให้ดูหน่อยชิ้นหนึ่ง
อันนี้นะคะเป็นแพ็กเกจไอศครีมนะคะ
หันหน้ามาให้ดูหันหน้ามันไม่ใช่สกุชชี่ค่ะน้องวดี มันจะไปบีบแพ็กเกจค่ะมันจะยับค่ะ ตอนนี้นะคะไม่ใช่สกุชชี่นะคะ มันก็บีบได้นะคะแพ็กเกจก็บีบได้
มันก็จะเป็น
แล้วก็จะ
อันนี้นะคะหัวแมวค่ะ
ค่ะก็นี้นะคะคือ EP ที่2นะคะเราจะย้ายไปไว้ตรงไหนอีกก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องกดีด้วยค่ะ
อันนี้นะคะอุ้มทำเลยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆกดไลค์ให้ถึงน้องนดี10ไลค์นะคะเราจะเปลี่ยน ที่เก็บสกุชชี่นะคะตอนนี้กี่โมงแล้ว ไม่ได้อวดนะคะนี่
แล้วหนูดีก็มีเหมือนกันนะคะ
11:31แล้วไหนหนูดีมาดูหน่อย นางอ้อยนาฬิกาน้องหนูดีไม่ตรงนะคะนาฬิกาน้อง 11:11 10 10 14 11 4นาที 11:40 นาทีนะคะของน้องหนูดีเห็นเงาสัก นะคะก็ นี่ <laughs> แหละสวัสดีค่ะอย่าบีบแรงค่ะแพ็กเกจจะยับ นี่นะคะสกุชชี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะที่เราเคยเก็บตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราไม่ได้เก็บแล้วนะ เก็บตรงนี้อย่าบีบเลย
หนูมา
ค่ะก็วันนี้พี่หมูหยองแล้วน้อง
หนูดีก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ถึง10ไลค์นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาที่เก็บสกุชชี่นะคะบ๊ายบาย